สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเลี้ยงควาย ที่จะ ให้ประสบความสำเร็จและดำเนิน ชีวิต ของเจ้าของหรือผู้ที่ อยากจะ มีความสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้น เราจำเป็นที่จะต้องหา ข้อมูลและหาประสบการณ์หาความรู้ครับเพื่อที่จะประกอบกันดำเนินการเลี้ยงควายและการดำเนินชีวิตครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้อง ให้เห็นได้ดูในเรื่องของที่ลุงบุญส่งในเรื่องของการดูแลควายและเลี้ยงควาย ที่ค่อนข้างที่จะ ได้ผลและ ดำเนินในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้น ก็ค่อนข้างที่จะพึ่งลำแข้งของตัวเอง บ้างแล้วนะครับนะ อันนี้เป็นในเรื่องของ การใช้ในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการดำเนินงานการเลี้ยงควายครับ นี้ลุงบุญส่งต้อง เกริ่นนำก่อนว่าที่ลุงบุญส่ง เลี้ยงได้ ในควายจำนวนนี้นั้นก็เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นต้องใช้ในเรื่องของความเพียรพยายามตั้งแต่ต้นมา เป็นเวลาถึงเข้าปีที่ 16 ปีนี้นะครับนะก่อนอื่นลุงบุญส่งก็มีควายไม่กี่ตัว ที่มีเพื่อนๆ FC ถามว่า หว่านหญ้าไว้กี่ไร่ ใช้หญ้าอะไรก่อนเดิมๆนั้นลุงบุญส่งก็ใช้ประยุกต์ในเรื่องของการหว่านหญ้าในพวกของหญ้าลูซี่หญ้า อื่นๆลุงก็ทดลองนะครับนะค่อนข้างที่จะได้ผลนั่นก็คือเป็นหญ้าของลูซี่ แต่ปีนี้นั้นลุงบุญส่ง ไม่ได้หว่านสักแปลงเลยนะครับนะเพราะว่า จะเช่าที่เขา นะครับนะเพื่อที่จะหว่าน แต่ผลที่สุดก็ติดขัดในเรื่องของ การเช่าที่การ เขาเรียกว่าเจรจาพูดในเรื่องของการเช่าที่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จครับก็เลยไม่ได้หว่านซื้อพันธุ์หญ้ามา ก็ไม่ได้หว่านนะครับนะ ก็ เป็นการที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของพันธุ์หญ้าถ้าเราเก็บไว้ข้ามปีนั้นผมสอบถามทาง ผู้ที่จำหน่ายพันธุ์หญ้านั้นก็ค่อนข้างที่จะ ออก ไม่ 80-90% เขาว่า จะมีเปอร์เซ็นต์งอกนั้นก็เพียง ครึ่งต่อครึ่งหรืออาจจะลดน้อยลงกว่านั้น นี่เราก็ต้องจำยอมครับเพราะว่าที่ของลุงบุญส่งนั้น ไม่มีหว่านเพียงพอที่ลำพังที่ของลุงบุญส่งที่ อยู่ในฟาร์มควายนี้ก็หว่านได้เป็น บางจุดนะครับนะเพราะว่าต้องอาศัยให้ควายนั้นเป็นที่อาศัยในเรื่องของ การ เลี้ยงดู ที่จำเป็นที่จะต้องหาหญ้าตรงข้างนอกนะครับ มาเสริม นี่คือในเรื่องของวิธีการของลุงบุญส่ง แต่ท่านที่กำลังคิดจะเลี้ยงหรือ มีอยู่ควายน้อยตัวนั้นก็ต้องพยายามนะครับ หาหญ้าในแปลงนาแปลงไร่ ในที่ต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามเพียรพยายามนะครับนะเพื่อที่จะ ให้เรานั้นหาหญ้าให้ควายกินได้ เพียงพอครับ นี่คือวิธีการของลุงบุญส่ง แต่นี้ก็จะต้อง หลังจากเก็บเกี่ยวนี้ลุงบุญส่งก็ต้องจำเป็นที่จะต้องออกไล่ทุ่งครับ เพราะว่า มันบรรเทาในเรื่องของค่าใช้จ่ายของลุงบุญส่งได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะ ลุงบุญส่งก็ต้องใช้ พลังแฝงนะครับนะก็ต้องรวมเอาควายอีก2ฝูงนะครับนะมารวมกัน นะครับนะอีกประมาณสัก30ตัวนะครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่ลุงบุญส่งต้องใช้พลังแฝงนะครับนะลุงบุญส่งก็ต้องจะเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นก็คือในเรื่องของการล้อม รั้วลวดหนาม นะครับนะในที่นาของลุงบุญส่งนั้น5ไร่เพื่อเป็นเขาเรียกว่า เป็นข้อกลางนะครับนะเพื่อกักกันควาย นะครับนะให้ กินเขาเรียกว่ากินน้ำกินหญ้าในบริเวณที่ลุงบุญส่งกักควายเหมือนกับลุงบุญส่งเอามากักไว้ที่ลุงบุญส่งถ่ายคลิปนี้ นี่คือวิธีการวิธีคิดของลุงบุญส่งแต่ก็มีข้อโต้แย้งจาก คนที่ไม่เข้าใจนั่นก็คือคนในครอบครัวของลุงบุญส่งนั่นก็คือลูกไม่ใช่ไป เขาเรียกว่าลุงบุญส่งไม่ใช่ในเรื่องของการดูถูกดูแคลนลูกนะครับนะแต่ลุงบุญส่งนั้นฝึกลูกอยู่ นะครับนะที่เราจะ ลด ค่าใช้จ่ายลงลดได้อย่างไรครับก็ ลุงบุญส่งก็ต้องใช้ ลวดหนามล้อมและ ก็ต้องอาศัย นะครับนะสิ่งที่ทันสมัยเดี๋ยวนี้นั่นก็คือใช้ลวด นะครับนะล้อม การควาย ที่ ไม่ค่อยอยู่หรือ แตกฝูงแตกแถวแตก อะไรก็แล้วแต่เราก็กักควายได้ อยู่ในบริเวณจำกัดได้ส่วนหนึ่งนะครับนะนี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะเป็นที่จะต้องพัฒนาครับ เพราะว่า อะไรครับนะลุงบุญส่งต้องเพิ่มปริมาณควายก็เพราะว่ารายจ่ายของลุงบุญส่งนั้นสูงครับนะเพราะว่าลุงบุญส่งเคยพูดแล้วว่าลุงบุญส่งก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ ก็ต้องหาเงินใช้หนี้ทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นเขาใช้คืนเขาพยายามใช้ให้หมด นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องใช้พลังแฝงและใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับมาเป็นองค์ประกอบในเพื่อดำเนินการ เพราะถ้าเรารู้อย่างนี้เรารู้หน้าที่เรารู้ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ทำมาหาได้ทำมาหาเก็บทำมาหากินหรือทำมาแล้วก็เกิดมีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นนั้นเราก็ต้องจะเป็นต้องทำครับเพราะว่า องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้สอนเราไว้หมดนะครับนะใช้หลักธรรมไหนที่จะเดินข้ามในเรื่องของความยากจนก้าวข้ามแห่งความ ทุกข์ยากลำบากหรือก้าวข้ามในเรื่องของ ไปสู่นิพพานอรหันต์นั้นพระพุทธเจ้าชี้ทางให้หมดแล้วนะครับนะถ้าเรา ดูพิจารณาตัวเราให้ดีนั้นเราก็จะเห็นข้อดีและข้อเสียของเราเมื่อมีข้อดีและข้อเสียเราก็ ยึดข้อดีเอาไว้ นะครับนะก็ กำจัดในเรื่องข้อเสียออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานแล้วผัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรไม่มีในเรื่องของ ใช้ หลักพระธรรมคำสอนนะครับนะมาก้าวข้ามแห่งเขาเรียกว่าความยากจนก้าวข้ามแห่งความขาดแคลนก้าวข้ามแห่ง ในเรื่องของ ลดละแห่งไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะนะครับนะ พยายามลดน้อยถอยลงเรื่อยๆเราก็จะทำให้เรานั้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับนะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ โลภโกรธหลงไฟแห่งราคะโทสะโมหะที่มัน เขาเรียกว่า มันเผา ชีวิตจิตใจเราอยู่ตลอดเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นเราโกรธใครก็โกรธอยู่อย่างนั้นเราเกลียดใครก็เกลียดอยู่อย่างนั้นเรารักใครก็รักอยู่อย่างนั้นปักปำ ตัวเองยึดมั่นถือมั่นนะครับนะ เมื่อไป ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ ไม่ทำให้เรานั้น เกิดในเรื่องของ เขาเรียกว่า คลายทุกข์นะครับนะคือเก็บกดในเรื่องของความทุกข์ ความ เขาเรียกว่าความ ห่วงใยความหวังในสิ่งที่เรา หวังไม่ได้เป็นจริง นะครับนะ อย่างเราทำหวังนะครับ อยากจะรวยอย่างนี้อยากจะรวยอย่างนั้น แต่ ก็เป็นในเรื่องของหวัง ไม่ที่เป็นจริงหวังในเรื่องของการทั้งเสียโอกาสและเสียเวลาถูกหลอกด้วยนะครับนะ นี่ต่างหากเราต้องมาแก้ไขในเรื่องของ ความหวังที่ไม่เป็นจริงหรือเป็นจริงก็มีน้อยนะครับนะไม่เหมือนกับความหวัง ที่เราทำแล้วนะครับนะได้จริงปฏิบัติแล้วได้จริง อย่างที่ลุงบุญส่งเห็นให้เป็นตัวอย่างนี้ก็คือควายไม่ว่าอาชีพไหนๆครับท่านต้องทำให้เต็มที่ทำให้ศักยภาพ พ่อค้าประชาชนราชการการเมืองหรือนักการเมืองหรือสิ่งต่างๆนั้นถ้าเราใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการ ใช้เป็นแพข้ามฟากแห่งความเขาเรียกว่า ความเกียจค้านความยากจนความ นะครับนะ ที่ไม่มีทรัพย์สินหรือไม่มีค่อยที่จะมีปัญญา เราก็มีปัญญา มีความรู้มีประสบการณ์มี สิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อสิ่งไหนที่เราทำผิดพลาดเราก็แก้ไขนะครับนะนำมาสู่ในสิ่งที่ถูกต้อง เราก็จะเป็นในเรื่องของ รู้คุณค่าของชีวิตของตัวเราว่าที่เราทำงานหรือทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วนั้น มันมีทั้งได้กับได้ครับหนึ่งได้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงสองได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่เราต้องการ สามได้ในเรื่องของด้านจิตใจครับเราได้พัฒนาในเรื่องของด้านจิตใจนั้นให้เข้มแข็งเมื่อจิตใจเรานั้นไม่เจ็บป่วยจิตใจเรานั้นก็เกิดในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันในเรื่องของ ความเสียสุขภาพทางจิตใจครับเพราะจิตใจเรานั้น เมื่อปฏิบัติงานเมื่อปฏิบัติหน้าที่ของเราได้อย่างสมบูรณ์ปฏิบัติแล้วได้ผลอย่าง ที่ท่านต้องการปฏิบัติแล้วทำให้ได้มีความสุข เหตุไฉนเราจึง มองข้ามในสิ่งนี้ไปเพราะเราไปมองข้ามในสิ่งที่ หวังปัจจัยภายนอกครับเข้ามาช่วยเรา มันก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์ครับนะอาจจะช่วยได้เป็นบางครั้งบางคราวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผลประโยชน์ในเรื่องของด้านการเมืองให้ช่วยเราหรือผลประโยชน์ในเรื่องของ การที่ให้ผู้อื่นมาช่วยเราหรือเขาพยายามชี้แนะชี้นำให้เราไปหาทรัพย์เพื่อที่เขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อต้องการหลอกเอาทรัพย์สินของเรานั่นเอง นี่ต่างหากเราต้องสมควรที่ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเราไปลงทุนอย่างนั้นไม่เหมือนกับเราลงทุน นะครับนะที่ลุงบุญส่งให้เห็นภาพนี้ก็คือควายเราฝึกนะครับนะฝึกตนเองหรือฝึก ผู้เลี้ยงนั้นให้มีจิตใจเข้มแข็งให้มีใจอดทนแบบอย่างควายครับควายเขาไม่เคยบ่นควายเขาไม่เคย เกียจค้านนะครับนะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกเขาก็ก้มหน้าก้มตาที่จะต้องหากินหญ้าหากินน้ำเพื่อประทังชีวิตเขาให้เขาอยู่รอด นี่คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นชีวิตที่เขาไม่เคย นะครับไม่เคยท้อ นี่เองที่ลุงบุญส่งต้องจำเอาในเรื่องของ นิสัยของควายนั้นมาใช้กับ ตัวของลุงบุญส่งเอง ลุงบุญส่งเคยโต้แย้งเคยเถียงเคย บ่นเคยด่า หรือเคยว่าแต่คนอื่นแต่ลุงบุญส่งนี้เดี๋ยวนี้ ไม่เคยเป็นอย่างนั้นแล้วครับลุงบุญส่งมีแต่เพียงว่าหนึ่ง เราจะต้องสร้างในเรื่องของธรรม เขาเรียกว่า เป็นวิทยาทานในเรื่องของการเผยแพร่ในเรื่องของให้ข้อเสนอแนะให้ข้อแนะนำกับเพื่อนๆ FC ถ้าท่านไม่ลองปฏิบัติดูท่านก็จะไม่รู้ท่านฟังแล้วก็เพิกเฉยหรือฟังแล้วก็ไม่นำมาปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆนะครับนะเราต้องปฏิบัติในเรื่องของ ฝึกในเรื่องของด้านจิตใจหรือนิสัยหรือเรื่องของการกระทำของท่านให้ได้ต่อเนื่อง แล้วจะเกิดผลในเรื่องของเปรียบเทียบระหว่างที่เราใช้ชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆใช้ชีวิตที่มีแต่ความทุกข์เราต้องมาฝึกหัดดัดแปลงคือละทิ้งนิสัยที่ไม่ค่อยดี นิสัยที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เรา เราก็สมควรที่จะงดและละทิ้งมันไปแล้วเสริมสร้างนิสัยที่ดีๆ อย่างที่ มองโลกในแง่บวกนะครับนะบวกในที่นี้ก็หมายความว่าบวกในเรื่องของสร้างพลังในเรื่องของหนึ่งพลังแฝงสองพลังในเรื่องของด้านจิตใจขึ้นมานะครับความเชื่อมั่นขึ้นมาเชื่อในทางที่ถูกนั่นก็คือเชื่อในเรื่องของอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เชื่อในอริยสัจสี่หนึ่งทุกข์สองสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดสามนิโรธความดับทุกข์ นี่ครับนะนี่คืออริยสัจสี่แล้วก็ช่วยในเรื่องของมรรคมีองค์แปดนะครับนะ คือทำมาหากินด้วยทางที่ชอบแนวความดำริในทางที่ชอบนะครับนะทำงานในอาชีพที่สุจริต นะครับนะปฏิบัติในเรื่องของศีล ให้ถูกต้องเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นในมรรคมีองค์แปดคือประกอบสัมมาอาชีพโดยความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองครับพูดกันง่ายๆก็คือ อยู่ในมรรคองค์แปดที่เป็นทาง เดินไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์ อันดับแรกนั้นเรานำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของฆราวาส เราก็ดับทุกข์ด้วยการเขาเรียกว่า ด้วยความยากจน ความยากจนก็จะหายไป หาทรัพย์สินได้เราก็เก็บอยู่ เพราะเราใช้นิสัยในเรื่องของ การไม่ฟุ่มเฟือยใช้นิสัยในเรื่องของการที่เรารู้คุณค่าที่เราหา มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนั้น เราก็ใช้จ่ายในเรื่องของที่เกิดประโยชน์สูงสุดใช้จ่ายโดยเขาเรียกว่ามัธยัสถ์ใช้จ่ายโดยในเรื่องของ ที่เกิด เขาเรียกว่าคุณค่ามูลค่าทั้งร่างกายและจิตใจขึ้นมา นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องพูดอยู่ตลอดนั่นก็คือประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการข้ามฟากแห่งความยากจนและก้าวข้ามไปสู่ในเรื่องของนิพพานอรหันต์นะครับนะซึ่งทำให้เรานั้นได้พบกับ อมตะธรรม อมตะก็หมายความว่าไม่ตายนะครับนะอมตะธรรมหรืออมฤตธรรมนั้นก็ธรรมนั้นซึ่งทำให้คนไม่ตาย ไม่ตายนั้นลุงบุญส่งหมายถึงที่นี่ก็คือในเรื่องของทั้งคุณงามความดีทั้งในเรื่องของความเชื่อความ ที่เรา มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของฆราวาสครับ นี่คือในเรื่องของที่เรา สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักด้วยน้ำแรงของตัวเอง เราก็จึงเกิดมีคุณค่าเกิดมีในเรื่องของความสุขขึ้นมา เมื่อมีความสุขแล้วนั้นก็นำไปสู่นิพพานอรหันต์ได้ในโอกาสต่อไปครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ โอกาสต่อไปก็ จะนำเสนอและให้ข้อชี้แนะชี้นำในเรื่องของการดำเนินชีวิตในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ